สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับคลิปนี้จะมาสอนท่อน intro ที่เล่นเป็นคู่สายเพลงเจ้าตากของวงคาราบาวครับเพลงนี้จะอยู่คีย์ A minor นะครับผมจะสอนท่อนที่เล่นเป็นคู่สายนะครับสาย 3 กับสาย 4 นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นครับ สำหรับเพลงเจ้าตากของคาราบาวนะครับอันนี้ผมจะสอนท่อนที่เล่นเป็นคู่สายนะครับ สำหรับเพลงนี้จะอยู่ในคีย์ของ A minor ครับ วิธีเล่นเป็นคู่สายนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆก่อน มาดูแบบเร็วนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีการเล่นสัดส่วนโน้ตนะครับแล้วก็มีการเล่นเป็นโน้ตตัวหยุดด้วยครับส่วนท่อนขึ้นนะครับเราจะเข้าเป็นจังหวะยกนะครับ เดี๋ยวมาดูการจับนะครับการจับเนี่ยคู่สายที่ใช้จะใช้สาย 4 กับสาย 3 นะครับ จะเริ่มที่โน้ตตัว A เลยคือสาย 4 ช่องที่ 7 นะครับ สาย 3 ช่องที่ 5 นะครับ อันนี้เราเล่นคู่ 3 นะครับเราจะเล่นเป็นขั้นคู่อย่างเงี้ยสาย 4 กับสาย 3 เท่านั้นนะครับเราจะใช้วิธีการดีดแล้วก็การเบรกเสียงไว้ นะครับคือมีโน้ตตัวหยุดมาคั่นนะครับ รอบต่อไปเราจะมาเล่นคู่นี้ครับสาย 4 ช่อง 5 สาย 3 ช่อง 4 สลับกัน แล้วก็ ตรงนี้เราจะเล่นสาย 4 กับสาย 3 ช่องเดียวกันคือช่อง 2 นะครับ เราจะจับทาบก็ได้หรือเราจะกด 2 นิ้วก็ได้นะครับได้เหมือนกัน ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะซ้ำแบบนี้อีกรอบหนึ่ง ซ้ำ2รอบนะครับ แล้วเราจะเล่นคู่สายที่สูงขึ้นละ เล่นสูงขึ้นคือตำแหน่งสาย 4 ช่อง 10 แล้วก็สาย 3 ช่อง 9 ต่อไปเป็นสาย 4 ช่อง 9 สาย 3 ช่อง 7 นะครับตรงนี้สลับกัน แล้วก็ลงที่ สาย 4 ช่อง 7 สาย 3 ช่อง 5 นะครับรอบที่ 3ต่อไปรอบสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะวนลูปมาเล่นซ้ำเนี่ย เราจะเล่นสูงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ทีนี้เราจะเล่นถอยกลับมาทั้งหมดเลย เริ่มที่ตำแหน่งนี้นะครับสาย 4 ช่อง 12 สาย 3 ช่อง 10ต่อมา สาย 4 ช่อง 10 สาย 3 ช่อง 9 สาย 4 ช่อง 9 สาย 3 ช่อง 7 สาย 4 ช่อง 7 สาย 3 ช่อง 5 สาย 4 ช่อง 5 สาย 3 ช่อง 4นะครับลองเรียงดูครับ เป็นแบบนี้ครับรอบ 4แล้วเราก็จะกลับมาวนซ้ำอีกรอบ อันนี้ก็จะเป็นท่อน intro ในการเล่นคู่สายของเพลงเจ้าตากนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแบบช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูแบบเร็วกลางๆบ้างนะครับ จะเห็นว่าสำเนียงสำคัญที่ผมอยากแนะนำก็คือการเบรกเสียงนะครับการเบรกเสียงเป็นวรรคๆนะครับถ้าเราไม่เบรกเสียงเลยไม่มีโน้ตตัวหยุดเลยจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีโน้ตที่เป็นคู่สายเนี่ยค้างยาวเข้าหากันตลอดเลยนะครับอาจจะฟังดูไม่มีสัดส่วนไม่มีวรรคตอนนะครับแนะนำว่าให้ใส่ลูกเบรกเสียงลงไปด้วยนะครับใส่ลูกโน้ตตัวหยุดลงไปด้วยนะครับ ก็ลองฝึกซ้อมดูนะครับสำหรับท่อน intro การเล่นคู่สายเพลงเจ้าตากของวงคาราบาวครับสวัสดีครับ